สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะ Happy New Year นะครับ สวัสดีนะ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดูดวงชะตาในคลิปนี้เป็นการดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมกราคม 2568 นะครับ ปีใหม่ฟ้าใหม่คุณจะต้องมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต นะครับ พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ เข้าวัดทำบุญคุณไปเลยครับ คุณนับถือศาสนาอะไรก็ไปครับ เข้าวัดนะ ถ้าคนไทยก็ไปวัดไทย คนจีนก็ไปศาลเจ้า นะครับ ไปวัดจีน นะ คนคริสต์ก็เข้าโบสถ์ใช่ไหม คนมุสลิมก็เข้าสุเหร่า จำได้นะ <laughs> นะช่วงต้นปีเนี่ยนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 เนี่ยนะครับ แล้วก็จะบวกกับตรุษจีนนะ หลังวันที่ 29 มกราคม 68 ไปเนี่ยก็เข้าสู่ตรุษจีน นะครับ ในการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาเนี่ยนะ ถ้าในเดือนนี้ในเดือนมกราคม นะครับ ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็จะมีดาวพระพุธเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว วันที่ 2 มกราคม 2568 เวลา 2 ทุ่ม 12 นาที พุธนี้เข้าสู่ราศีธนูนะครับ ในเดือนนี้พุธจะย้าย 2 จังหวะ นะครับ ก็คือ 2 มกราคม นะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งดาวพุธก็เดินหน้าเสิร์ชอีก 20 มกราคมนะครับ เวลาตีหนึ่ง 11 นาทีพุธก็วิ่งเข้าไป อยู่ที่ราศีมังกร นะครับ เพราะว่าในปี 2568 เนี้ย ดาวพุธเสิร์ชเกือบทั้งปีครับ วิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จ และถ้ายิ่งดาวพฤหัสบดีวิ่งเร็วมาก นะครับหลังจากวันที่13พฤษภาไปเนี่ยนะพฤหัสวิ่งเร็วมากและทั่วถึงทุกคนได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าอยู่ช้านะคุณจะต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพราะเมื่อยามพฤหัสบดีมา ทับหรือต้องลัคนาหรือต้องดาวต้องดวงของคุณเนี่ยนะก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีในวันที่14มกราคม2568เวลา 17:03 น.อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ ซึ่งเป็นคู่อาศีติธาตุ นะครับในเรือนดาวเสาร์เนี่ยเป็นราศี แม่ธาตุดินนะครับในดวงชะตา นะต่อมา มาพูดถึงดาว อังคารดาวพระอังคารจะพักราศีเนี่ยนะครับพักถอยหลังกลับเนี่ยในวันที่25มกราคม2568เวลา 01:59 น.เนี่ย นะครับ พักปุ๊บเข้าสู่ราศีเมถุนครับ ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังภัยหรือศึกที่เกิดจากต่างเมืองเข้ามาต้องระมัดระวังนะครับอย่าสร้างความขัดแย้งความวุ่นวายนู่นนี่นั่น นะครับต้องมีสตินะโกรธคือโง่โมโหคือบ้า นะครับถ้าคุณหลงไหลไปตามอารมณ์แต่เขาเอาห่วงมาจูงจมูกคุณเหมือนควายเหมือนงัวเนี่ยนะอย่าทำนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปแล้วเนี่ยนะครับหลายปีเนี่ยนะการเมืองก็คืองิ้วหรือลิเกนะครับผลประโยชน์นะถ้าลงตัวกันมันก็ไปด้วยกันได้ แต่ถ้าขัดผลประโยชน์กันมันก็ ไปด้วยกันลำบากเพอเรือก็อาจจะล่ม นะนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับอันนี้มาต่อดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์จะมนดาวศุกร์มนหมายถึงข้าวของจะแพง นะครับดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่มนเข้าสู่ราศีมีนนะครับในวันที่28มกราคม68เวลา 15:58 น.ตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดคือวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนพฤหัสบ่งบอกได้ว่าคุณจะต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกให้ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะสุขหรือทุกข์อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้ถึงความรู้สึกของคุณว่าชอบหรือชังอันนี้ถือว่าจะดีในดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นเก็บอารมณ์ไว้ดีที่สุด นะครับพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกตในดวงชะตาดาวเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่30มกราคม68เวลา 12:46 น.นะครับเกตนี้ย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะครับในดวงชะตาเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จติดต่อต่างประเทศนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเส้นลางสังหรณ์เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีนะครับในดวงชะตาก็ทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศได้นะครับ ผลไม้9ผลธูป9ดอกให้คุณทำที่หิ้งพระของคุณได้เลยเป็นมงคล นะอันนี้คือการโคจรของดวงดาวนะที่มีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอันนี้คือตามหลักโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับในดวงชะตาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะตั้งแต่ในวันที่30 ธันวาที่ผ่านมานะครับเข้าสู่เดือน2นะก็ไปประมาณ1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะก็อาจจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคน นะครับแล้วการโคจรโยกย้ายของดวงดาวตามโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าตามดวงชะตาของดวงจีนเนี่ยพอเข้าสู่หลังวันเข้าสู่ตั้งแต่วันที่5มกราคมเป็นต้นไปนะครับจะเข้าสู่เดือนฉลู นะครับเป็นเดือนเต็งทิ่วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีบนเป็นธาตุไฟข้างล่างเป็นธาตุดินนะครับก็คือเป็นงัวไฟธาตุดินนะครับเพราะฉะนั้นจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไร นะครับถ้าตามปีนักษัตรเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าฉลูกับแพะชงกันจะมีปัญหาต้องระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยนะก็อาจจะชงแล้วได้เงินนะครับเขาเรียกว่าเงินเข้าง่ายออกง่าย นะครับในดวงชะตาแต่ถ้าฉลูกับชวดดีครับเป็นมงคล ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับก็จะประสบความสำเร็จในเดือนนี้สำหรับคนเกิดปีชวดแล้วก็ปีฉลูนะครับถ้าในเดือนนี้เนี่ยคนธาตุไฟก็ดีนะครับคนธาตุดินก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะเพราะไฟนั้นก็ไปก่อเกิดดินในดวงชะตา นะครับหรือถ้าบางคนอยากที่จะแสวงหาโชคลาภ นะครับคนธาตุน้ำคุณก็มีโอกาสนะที่จะมีโชคลาภในเดือนนี้เพราะน้ำไปดับไฟนะครับก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะครับนะเพราะฉะนั้นธาตุน้ำไปแล้วนะครับธาตุไฟดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ธาตุ ดินนะครับธาตุดินก็มีเกณฑ์การเรียนรู้นู่นนี่นั่นส่วนธาตุไม้คุณมีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับอาจจะมีการถ่ายเทในการทำงานนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับส่วนคน ธาตุทองล่ะคนธาตุทองเนี่ยนะครับคือถ้าดวงชะตาคุณไม่ดีก็ต้องระวังนิดนึง นะครับเพราะไฟมาเผาคุณเนี่ยนะก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคสุขภาพ นะครับอาจจะไม่สบายก็ได้นะแต่ถ้าบางคนดีๆเนี่ยนะคุณอาจจะมีโอกาสได้แสดงความรู้หรือแสดง ความสามารถของคุณออกมาเนี่ยนะครับให้ธาตุทองคุณของคุณเนี่ยเปล่งปลั่งก็ได้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่งอาจารย์ก็จะได้ดูให้กับคุณเนี่ยไปโดยละเอียดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนมกราคมนี้ก็จะมีช่วงเทศกาลตรุษจีน นะเพราะฉะนั้นก็พูดให้ทีเดียวไปเลย จำไว้นะครับในวันจ่ายเนี่ยจะเป็นวันที่27นะ วันจ่ายคือวันที่27มกราคม นะครับวันไหว้จะเป็นวันที่28มกราคม นะครับคุณก็ไหว้เจ้านู่นนี่นั่นก็คือการไหว้ตรุษจีนเนี่ยเขาเรียกว่าไหว้ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นก็ขอบคุณเจ้า นะครับแล้วก็ระลึกนึกถึงบรรพบุรุษต่างๆนะเพื่อแสดงถึงความกตัญญู นะครับการไหว้เจ้าตรุษจีนเนี่ยนะมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีครับแล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของการไหว้รับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากในวันไหว้ก็คือในวันที่28มกราคม หมายถึงหลังเที่ยงคืนของ28นะเพราะนับตามสากลเนี่ยท่านหลังเที่ยงคืนของ28เนี่ยถือว่าเป็นวันที่29เพราะฉะนั้นในวันที่28ให้คุณจัดโต๊ะให้เรียบร้อยในการที่จะไหว้ต้อนรับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะช่วงประมาณ5ทุ่มพอหลังเที่ยงคืน1นาทีเป็นต้นไปครับเข้าสู่วันใหม่ นะเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยนะครับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะจะเสด็จมาทางทิศเหนือคุณจำไว้ ทิศเหนือคุณจัดโต๊ะหันหน้าไปทางทิศเหนือเลยครับเป็นมงคล นะในดวงชะตาทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จหลายคนเนี่ยที่คุณไหว้ตรุษจีนมาทุกๆครั้งเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับการเงินทรัพย์สินคุณเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประสบความสำเร็จ นะครับถ้าใครไหว้เนี่ยนะในดวงชะตาคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี นะครับจากคุณได้เงินหมื่นคุณได้เงินแสนจากเงินแสนเป็นเงินล้านจากเงินล้านได้หลายล้านหลายร้อยล้านอันเนี้ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตาขอให้คุณมีใจในการศรัทธาที่จะระลึกนึกถึงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินต่างๆถ้าคุณมีจิตใจที่นอบน้อม ก็เหมือนกับนอบน้อมต่อพ่อแม่ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์สิ่งนี้เป็นมงคลครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับปีใหม่ฟ้าใหม่ให้มีแต่ความร่ำรวยความสุขเงินทองไหลมาตั้งแต่ต้นปีและตลอดไปเลยนะครับ ดวงชะตาในเดือนนี้ถือว่าคุณจะมีกำลังเป็นอย่างดีดาวประจำตัวจะมั่นคงและเข้มแข็งนะครับมาพูดถึงดาวดวงแรกที่จะย้ายราศีเดินหน้าเสริฐก็คือดาวพระพุธ ในดวงชะตาดาวพุธนี้จะเสริฐในวันที่2มกราคม 2568 เวลา 2 ทุ่ม 12 นาที นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธนี้เข้าสู่ภพกัมมะครับ หมายถึงเจ้าชะตาเนี่ยนะครับคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญาคู่มิตรหุ้นส่วน ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดี นะครับ รวมถึงคนในครอบครัวด้วยนะพันธุกรรมะ ช่วยเหลือเรื่องงานได้ในระดับหนึ่งนะครับในดวงชะตาของคุณ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายราศีวันที่ 14 มกราคม 68 เวลา 17:03 น.อาทิตย์นี้เข้าสู่ภพลาภะ นะหมายถึงชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ อุปสรรคปัญหาจะนำโชคลาภมาให้ เพราะฉะนั้นรีบๆเลยเรียกให้ปัญหารีบมา โชคลาภจะได้มาหาคุณด้วยเช่นกัน ในดวงชะตาของคุณนะครับ เฮ้ย นางเสียวเกี้ยวเงียบไปเลย อันนี้ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ถึงไหนวะนะละอุปสรรคนำลาภมาให้นะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธเนี้ยจะเดินหน้าเสริฐอีก ในวันที่ 20 มกราคม 2568 เวลา 01:11 น.นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยพุธเดี๋ยว พุธเสริฐเข้าสู่ภพลาภะ นะ ในช่วงนี้ถือว่าดวงคุณคนรักคู่ครองคู่สัญญาคู่มิตรนำลาภมาให้ คุณก็ให้คนรักคู่ครองไปซื้อลอตเตอรี่ซะ แล้วพันธุลาภะ ญาติพี่น้องนำลาภมาให้ นะครับ พันธุว่ามีลาภดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ในช่วงนี้นะ คนมีนหนึ่งคือเลขบ้านเลขรถจำไว้ เลขบ้านเลขรถ ไม่ว่าบ้านคุณจะมีกี่หลัง คุณมีบ้าน10หลังก็เสี่ยงโชค10หลัง ก็บ้านคุณนะ <laughs> หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะ เอางี้บ้านที่คุณอยู่ประจำแล้วกัน แต่ว่าเลขบ้านเลขรถคุณมีโอกาสออกอะทำไมแล้วคุณจะไปมีบ้านอะไรเยอะแยะ นะ <laughs> หลังสองหลังก็พอแล้วมั้งโอ้โห รวยมากเลยไม่ธรรมดาใช่ไหม เลขบ้านเลขรถนะ นำโชคลาภมาให้ <coughs> หนูลมขึ้นเล็กน้อยนะ แล้วก็ในดวงชะตาช่วงนี้ก็ คุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาราบรื่น จะมีสัญญาโดยง่าย นะครับ หรือถ้าตัวเลขเพิ่มเติมเอาไปเสี่ยงโชคก็1 1 4 4 1 ได้ มันก็จะมี เนี่ยแหละ 1441 แล้วก็ดาวเสาร์เป็นเลขแอบ เลข7เลขแอบ เสี่ยงโชคลาภได้เหมือนกันนะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาดาวอังคารพักเนี่ยนะ วันที่ 25 มกราคม 68 เวลา 01:59 น.ต้องระวัง นะครับภัยหรือศึกจากต่างเมืองเข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้หน่อย อังคารพัก เข้าสู่ภพพันธุ ได้อัมพุอุดมเกณฑ์อัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสราพันธุและสุภาวะสำคัญ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณ จะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร และยิ่งไปกว่านั้นการเงินมักจะเข้าบ้าน นะครับการเงินคุณจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว หรือในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินต่างๆก็ได้ นะครับสุภะพันธุมีความสำเร็จเข้าบ้านด้วยเช่นกัน เอ๊ะ ดีนะดีนะ ร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยอดีตดาวนี่แหละสำคัญ นะดาวใดหรือดีดงเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์ มน 28 มกราคม 68 เวลา 15:58 น.อยู่ไหนเนี่ยศุกร์มนเข้ามาทับกุมลัคนาชาวราศีมีน เป็นมหาอุดและเป็นอนุเกษตรกับดาวพระพฤหัสบดี ในดวงชะตาจึงทำให้ดาวพฤหัสจากจุลจักรกลายเป็นเกษตร นะครับคุณจะมีความเข้มแข็งที่ดีในโลกสังคม นะครับเพื่อนฝูงดีในดวงชะตาไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรการงานก็เข้มแข็งด้วย นะครับเพราะฉะนั้นศุกร์เป็นดาวเจริญสหัสชากุมรักเพื่อนเยอะมาก <laughs> สังคมจัด ไม่พอมรณะมากุมระวังสุขภาพหน่อย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายตรงไหน นะครับในดวงชะตาของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะคุณจะมีกำลังเป็นอย่างดีความสุขเข้ามากุมรักร่วมราหูเนี่ยรักใครทุ่มหมดใจครับ สุดท้ายก็ต่างคนต่างไปครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ 100% หรือไม่ก็ 99% แล้วกันเผื่อไว้ 1% นะแต่เห็นมาหลายดวงแล้ว ต่างคนต่างไปครับ นี่เรื่องจริงนะ ต่อมา พูดถึงในดวงชะตาเนี่ย นะครับพระ ต่อมาดาวพระเกศย้ายพระเกศย้ายในวันที่30มกราคม68เวลาเที่ยง46นาที เกตอยู่ไหน เกตมาเล็งลัคนาชาวราศีมีนครับโอ้โห เพราะฉะนั้นคุณมีนเนี่ยนะ กับคุณกันเนี่ยคุณมักจะฝันแม่น ถ้าคุณฝันถึงอะไรคุณก็ไปซื้อตัวเลขเลขนั้นนั่นแหละคือโชคลาภของคุณ นะครับเกตอยู่ภพปัตตานีเนี่ยนะ มันก็ส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยมักจะมีคู่ต่างชาติ จะดี นะครับหมายถึงคู่ชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้านะ หรือคุณอาจจะหาคู่ได้ยากก็ได้ ใช่ไหมหลายคนรู้นะโอ้ยมีนเนี่ยคู่ต่างชาติเยอะแยะเลยเอาชาตินี้นะ โอ้โห ก็นี่ไงเดี๋ยวพุธ ตั้งแต่20อ่ะ คู่นำลาภมาให้นี่เทคนิคเลยถ้าคุณพบเจอใครพูดคุยติดต่อช่วงระยะนั้น คุณก็ลองสินะเดือนหนึ่ง3 เดือน6 เดือนถ้าชีวิตคุณราบรื่นมีความสุขมีโชคลาภ อันนั้นแหละดีแต่ถ้าคบใครแล้วโอ้ย มีแต่ความทุกข์เสียเงินเสียทองอุปสรรค คุณรีบถีบมันไปไกลๆเลย มันไม่ได้นำลาภแล้วมันนำน้ำตกส้มตำมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนิดนึง นะครับคู่จะนำโชคลาภมาให้นะเกศเล็งลัคนามีโอกาสได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนไกล นะแต่ถ้าคุณเป็น ไม่ได้มีคู่เป็นคนไทยก็ไม่ควรรีบไม่ใช่ไม่ได้มีคู่เป็นคนต่างชาติหรือมีคู่เป็นคนไทยเนี่ย ไม่ควรรีบร้อนในเรื่องการจะมีคู่นะครับ ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะ คือถ้าได้เร็วก็เลิกเร็ว นะของดีมันต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหม นู่นนี่นั่นศึกษาเรียนรู้ใจคอ ดวงคุณดาวพฤหัสบดีก็ยังไม่เสียนะ แล้วยิ่งปีหน้าเนี่ยปีนี้แหละ <laughs> หลัง13พฤษภา เป็นปทุมเกณฑ์ซะนี่ โอ้โห มีเสน่ห์มากเนื้อหอมนะ เมยหลิงไม่ธรรมดานะจะมีบริษัทใหญ่โตนู่นนี่นั่น มาแย่งตัวไปเนื้อหอมมาก เสนอราคาดีๆตำแหน่งสูงๆ <laughs> แล้วแต่นะโชคดีนะร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จนะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ โอเคนะอันนี้ก็ เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์เพ็ญนะ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ย วันที่14มกราคม68เวลา 5:16 น.จันทร์เพ็ญอยู่ที่ปุตตะครับ นะครับหมายถึงบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง และดวงคุณก็จะมีโชคลาภ นะครับและพระจันทร์ก็จะดับในวันที่29มกราคม68เวลา 1:40 น.จันทร์ไปอยู่ไหนราภะลาภและผลประโยชน์ไม่ค่อยดี มีปัญหาอุปสรรคอันเนี้ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาของขาดออกราศีมีน นะครับ ในเรื่องของ งานดีอยู่แล้วมีกำลังครับการเงินก็มีเงินเข้าบ้านดีด้วย นะ มาถึงคำพยากรณ์เพิ่มเติมเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะ คุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจา หรือธุรกรรมต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีเรื่องงานมั่นคงเพราะพฤหัสบดีเป็นอนุเกษตรงานดีเต็มที่ครับ พองานดีเงินก็ดีตาม สังคมเพื่อนฝูงก็ดีครับ ส่วนการเงิน คนค้าขาย ต่างๆซื้อง่ายขายคล่องมีผลกำไรที่ดีเข้ามา ในดวงชะตาของคุณขายดิบขายดีครับ แล้วในเรื่องของความรักถือว่ามีความสุข นะคุณจะอยู่กินกันไปจนแก่จนเฒ่า นะครับในดวงชะตาความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คนที่มีคู่แล้วความรักก็มีความสุขเป็นอย่างดีแล้วก็จะดีมากขึ้น แต่ถ้าคนโสดมีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟนเข้ามาติดพันหลังวันที่13พฤษภาเป็นต้นไปมีเสน่ห์มาก มันเป็นแรงดึงดูด ทำให้มี มาลุมตอมกันหึงเลยนะครับเพราะในดวงชะตาคุณจะมีเสน่ห์มากนะของชาวราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตา นะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จ การงานมั่นคงงานใหญ่ด้วยโครงการงานโปรเจกต์ครับ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ